การเมืองพาซวย หนังฟอร์มดีต้องเจ๊งยับเพราะเหตุไม่คาดฝัน แต่เพลงประกอบนั้นยังดังอมตะ มีเพลงดังอมตะเพลงหนึ่งที่เมื่อได้ยินแล้วคอเพลงต้องคุ้นหูแน่นอน
หากมีหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอ ดอกเบี้ยที่เกิดคือพลังรักพิไล
นี่คือบางท่อนจากเพลงหนี้รัก ซึ่งแต่งคำร้องทำนองโดยครูแจ๋ว สง่าอารัมภีร ศิลปินแห่งชาติ นับเป็นเพลงรักที่สุดไพเราะอีกเพลงหนึ่งที่มีนักร้องนำมาขับร้องใหม่มากมาย เช่น มาลีวันเจมีนา พัชราแวงวัน สรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์เป็นต้น ผู้ที่ขับร้องต้นฉบับเพลงหนี้รักคืออรวรรณวิเศษพงศ์
หากจะรักแล้วรักใครก็จงรักเถิดความรักบันเจิดพริ้งเพลิดหนักหนา
แม้จะเป็นเพลงรักแต่ที่มาที่ไปก็ค่อนข้างหวาดเสียว เป็นเกร็ดที่น่าสนใจมาก เพราะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วิปโยคครั้งใหญ่ของประเทศไทยเราด้วย ในหนังสือคอนเสิร์ตเดี๋ยวก็ลืมครั้งที่2 หน้า 95 ได้อ้างอิงข้อเขียนของครูแจ๋วถึงที่มาที่ไปของเพลงหนี้รักไว้ดังนี้ บ่ายวันหนึ่งก่อนจะถึง 14 ตุลาคม ปี 2516 ธมยันตี นักเขียนหญิงผู้ยิ่งใหญ่ โทรถึงข้าพเจ้าแล้วพูดว่าลุงแจ๋วคะ เวลานี้คุณรัฐเศรษฐภักดี มาซื้อนิยายเรื่องหนี้รักไปทำภาพยนตร์ จะเข้าฉายในเดือนตุลาคม ปี 2516 ที่จะถึงนี้ ลุงแจ๋วทำเพลงให้ด้วยนะคะ หนี้รักที่ลงในสกุลไทยของคุณสุพัฒน์สวัสดิรักษ์อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างจำเนื้อเรื่องไม่ได้เสียแล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านสวนทุเรียนเมืองนนท์ใกล้ๆบ้านลุงแจ๋วเอาเถิดจะฝากคุณรัฐไปให้ที่บ้านเล่มหนึ่งเขาจะเอาไปให้บ่ายนี้แหละขอบคุณครับลุงแจ๋วคะในนวนิยายมีอยู่ประโยคหนึ่งคือหากวันใดที่แสงทองของชีวิตผ่านโลกตระการจะมืดครึ้มหมองเหม่อวาระนั้นจะได้อดีตไฟรักปรนเปรอหล่อเลี้ยงบำเรอต่อชีวิตให้ชื่นบานช่วยเอาประโยคนี้ลงในบทเพลงด้วยนะคะครับผมจะเอาลงไว้ในท่อนล่างของเพลงบอกคุณรัฐเอาหนังสือหนี้รักมาให้เย็นนี้ให้ได้ก็แล้วกันค่ะขอบคุณมากเมื่อไหร่จะขึ้นเชียงใหม่กันอีกล่ะแล้วเธอก็วางหูโทรศัพท์ครูแจ๋วเขียนเล่าต่อไปว่าเย็นวันนั้นหนังสือก็มาถึงผมอ่านรวดเดียวก็จบตอนดึกๆเวลาเห็นจะเป็นตีหนึ่งได้ผมก็ลงมือเขียนทำนองและคำร้องไปพร้อมๆกันเกือบเกือบตีสองเพลงก็เสร็จรุ่งเช้าก็เลยโทรบอกคุณรัฐให้เตรียมเงินมาจะจองห้องอัดเสียงกมลให้ในอาทิตย์นี้จะให้วง The Green Apple อรวรรณวิเศษพงศ์ขับร้องดนตรีวงนี้อยู่ในสายของคุณโล ธุระวณิชกรรม กรรมการสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยกันหนทางโล่งทีเดียวในเรื่องเพลงเมื่อบันทึกเสียงเสร็จเพลงนี่รักก็พาวง Green Apple ติดไปด้วยวิทยุโทรทัศน์ช่อง 7 ช่อง 5 นำไปเปิดเวลาทดลองเครื่องกระหึ่มไปทั่วเมืองไทย
หากวันใด ที่แสงทองของชีวิตผ่านโลกตระการจะมืดครึ้มมองมา วาระนั้นจะได้อดีตไฟรักรนเรอหล่อเลี้ยงบำเรอต่อชีวิตให้ชื่นบานหากเป็นหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอหนี้รักบรรเจิดพริ้งเพลิดแสนหวาน
พอหนังสร้างเสร็จก็เข้าฉายหลัง 14 ตุลา ปี 2516 ปรากฏว่าไม่มีชาวบ้านมาชมเลย หนังคว่ำภายในอาทิตย์แรก เพราะชาวบ้านเขาตื่นเต้นดูขบวนของนิสิตนักศึกษาที่เดินขบวนกัน เต็มมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท้องสนามหลวง ถนนราชดำเนินใน ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินนอก ไปเต็มท้องถนน หน้าพระบรมรูปทรงม้า ชาวบ้านดูขบวนหนุ่มๆสาวๆเดินกัน ไม่มีใครซื้อตั๋วเข้าดูหนังโรง หนำซ้ำก็มีเหตุการณ์วิปโยคเกิดขึ้น ที่มีการปราบผู้ประท้วงจนเกิดความสูญเสีย ผลสุดท้ายเจ้าของหนังขายบ้านไปอยู่อเมริกา ไม่พบหน้ากันอีกเลย แต่เพลงนี่รักยังอยู่ นี่คือข้อเขียนของครูสง่าอารัมภีรนะครับ ซึ่งจากข้อมูลนี้ก็เผยถึงที่มาที่ไปของเพลงนี่รัก เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจผู้สร้างหนังอย่างยิ่ง เพราะไม่อาจทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคิวฉายหนังที่จองไว้ มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อหนังไม่มีผู้ชม ก็จำเป็นต้องยอมรับสภาพ อย่างไรก็ดี อย่างน้อย หนังเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดเพลงดีๆ เพลงทรงคุณค่าเกิดขึ้นหนึ่งเพลง
หากจะรักแล้วรักใครก็จงรักเถิดความรักบรรเจิดพริ้งเพลิดหนักหนา ชีวิตคนเรานั้นสั้นเหลือขนา อย่ารอช้า ปล่อยเวลาให้ผ่านไป หากวันใด ที่แสงทองของชีวิตผ่านโลกตระการจะมืดครึ้มมองมา วาระนั้นจะได้อดีตไฟรักรนเรอหล่อเลี้ยงบำเรอต่อชีวิตให้ชื่นบานหากเป็นหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอ
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากข้อเขียนของครูแจ๋วสง่าอารัมภีรศิลปินแห่งชาติขอบคุณมากครับ